เกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ
หมวดหมู่ผลไม้
วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการให้ AI พากย์เสียงในคลิปวิดีโอการสอนของเรานะคะ ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูเดือนไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับครูเดือนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปที่หน้า Canva ล็อกอินเข้ามาเลยค่ะ จากนั้นไปที่สร้างวิดีโอเปล่านะคะ หรือเราจะเลือกตรงวิดีโอตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกเข้ามาเลยค่ะ เราก็จะเจอหน้าวิดีโอเปล่าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาที่เลือก template มา1 template นะคะ แล้วเราก็จะทำเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ แก้ไขคำแล้วก็ไปเลือกตัวอักษรค่ะ จากนั้นปรับขนาดตัวอักษรตามที่เราต้องการนะคะ ปรับขนาดตัวอักษรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตกแต่งองค์ประกอบต่างๆนะคะ ตัวไหนที่เราไม่ใช้ลบออกไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราไปที่องค์ประกอบเลือกผลไม้นะคะ มาในวันนี้เราจะเลือก 4 อย่างเนาะ อย่างแรกเป็นแอปเปิลเลือกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปที่เคลื่อนไหว ถ้ามีอยู่เนี่ยเราลบออกหรือเราจะเลือกใหม่เลยก็ได้นะคะค่ะเสร็จแล้วลองเล่นดู ต่อไปเราไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมค่ะ ไปเลือกส้มนะคะ ไปพิมพ์ค้นหาส้มมา 1 ผล แบบนี้เราก็ปรับแต่ง แล้วเราก็ไปที่เคลื่อนไหวเพื่อใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวเคลื่อนไหวให้กับตัวส้มของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกเข้าไปเคลื่อนไหวแล้วเราก็ไปเลือกหรือลบออกนะคะ หรือเราจะเพิ่มใหม่ก็ได้นะคะ ไปที่รูปที่ 3 เลยค่ะคำศัพท์ที่ 3 เราจะใช้องุ่นเนาะเดี๋ยวเราไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ค้นหาองุ่นค่ะเลือกมาแบบนี้เลยนะคะ ปรับแต่งจากนั้นเราไปเลือกแตงโมมาอีกหนึ่งผลเนาะเราจะทำเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษผลไม้นะคะหมวดหมู่ผลไม้นะคะเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้ลองเล่นดูนะคะ จากนั้นเราไปทำสำเนาขึ้นมาหนึ่งหน้านะคะ หน้านี้เราจะให้มีแต่แอปเปิลอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นเราไม่ใช้เนาะลบออกไปค่ะ แล้วเราก็ปรับขนาดตัวแอปเปิลนะคะ จากนั้นก็ไปปรับระยะเวลานะคะค่ะ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์แล้วเพราะเราใส่ไว้แล้วเนาะเราก๊อปมานะคะ ต่อไปเรามาทำสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะ ตรงนี้เราจะทำตัวคำศัพท์นะคะ ก็คลิกไปที่หน้าที่เราจะทำคำศัพท์เนาะแล้วเราก็ไปลบตัวแอนิเมชันนี้ออกนะคะ เพราะเราต้องการให้ปรากฏขึ้นมาเลย ไปเลือกที่ตัวอักษร เลือกมาหนึ่งตัวแล้วเราก็พิมพ์คำศัพท์ลงไปนะคะ ตัวแรกเป็น orange นะคะ ได้แล้วเราก็ไปปรับสีของตัวอักษรให้มันเด่นขึ้นมาเนาะ ลองเลือกดูว่าจะเป็นสีไหนที่เรามองดูว่ามันทำให้เห็นชัดนะคะ เพราะเราจะสอนนักเรียนนะ จากนั้นเราก็ไปปรับตัวขนาดมันเป็นตัวเล็กเนาะ ให้มันเป็นตัวใหญ่อยู่ให้มันเป็นตัวเล็กแบบนี้นะคะ ตัวอักษรตัวเล็ก ปรับไปทีนี้เราลองดูเนาะ ตรงเนี้ยมันไม่มีพื้นเนาะ เราไปที่องค์ประกอบใส่พื้นให้เขานิดนึงไปที่กรอบนะคะ พิมพ์ค้นหากรอบนะเราได้มาแล้วเราก็เลือกมาหนึ่งอันนะคะ เลือกแบบไม่ติดโปรเนาะ แล้วเราก็มาใส่เป็นพื้นหลังให้กับตัวอักษรแบบนี้นะคะ ไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรนะคะ ตัวคำศัพท์ของเรานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะ หน้านี้นะคะ เราจะทำคำศัพท์เพิ่ม แต่ อันนี้ค่ะ เวลาที่เรา Copy มาแล้วเนี่ย มันจะติดเอฟเฟกต์เดิมขึ้นมา ซึ่งหน้านี้เราต้องการให้คำว่า orange เนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์แล้ว เราก็ไปลบเอา part ออก ลบออกทั้งพื้น แล้วก็ตัวคำศัพท์เดิมนะคะ จากนั้นเราก็ไป Copy ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่ทำคำศัพท์ใหม่นะ เอาลงมาวางปรับแต่งเลยค่ะ แล้วเราก็ไปใส่ Copy นะคะ ตัวคำศัพท์มาพิมพ์คำใหม่เป็นคำว่า Apple นะคะ เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ความเคลื่อนไหวหรือใส่เอฟเฟกต์ให้กับทั้งพื้นหลังแล้วก็ตัวคำว่า Apple นิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ลองเล่นดูนะคะ ลองเล่นดูนะ เราไปทำสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งหน้าแล้วค่ะ เพื่อที่เราจะทำคำศัพท์คำที่3เนาะคำที่3นี้เดี๋ยวเรา เพิ่มคำว่า grape เข้าไปนะคะ grape องุ่นเนาะ ค่ะ เราก็ไป Copy นะคะพื้นตัวพื้นมานะคะ วาง จากนั้นก็ไป Copy ตัวคำศัพท์ของเรา เราก็เปลี่ยน เป็นคำใหม่นะคะ เป็น grape เนาะพิมพ์เข้าไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมไปใส่เอฟเฟกต์นะคะ แล้วเราก็ลองเล่นดูอีกทีก็ได้ จากนั้นเราทำสำเนาเพิ่มมาอีกหนึ่งหน้านะคะ เพื่อที่เราจะทำแบบตรวจคำตอบเนาะ เมื่อเราลองเล่นดูแล้วนะที่เราทำคำศัพท์มา3คำศัพท์ อันนี้อันไหนถูกนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่เครื่องหมายถูกนิดนึง ใส่ไปที่องค์ประกอบนะคะ พิมพ์คำว่าถูกต้องก็ได้นะคะ เพื่อหาคำว่าหาเครื่องหมายถูกเนาะ ได้มาแล้วเราก็เลือกมาเลยค่ะ1คำ นะแล้วเราก็ไปวางที่ตรงคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเราก็ไปใส่เอฟเฟกต์ให้ตัว เครื่องหมายถูกของเรานิดนึงนะคะ ใส่ตัวความเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ ไปที่ความเคลื่อนไหวนี้เนาะ แล้วเราก็ไปเลือกมา1ตัวค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ลองเล่นดูนะคะ ว่าที่เรา ทำไปแล้ว นะคะ ตัวเกมคำศัพท์มัน smooth ไหมนะคะ ระยะเวลาเราได้ไหม ถ้าไม่ได้เราก็เพิ่มระยะเวลาขึ้นหรือลดเวลาลงก็ได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำหน้าต่อไปเลยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป Copy ตัวหน้าเดิมอันนี้นะคะ ที่เราทำ Apple ไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราย้ายค่ะไปไว้ข้างหลังเพื่อเราจะทำส้ม แล้วเราก็ไปหน้าแรกที่มีรูปส้มแบบนี้นะคะ ไป Copy ส้มมาเลยค่ะ ไปคัดลอกแล้วก็เอามาวางก็ได้นะคะ วางหน้าที่เราต้องการวางตรงนี้เนาะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดของส้มนะคะ เพื่อให้ เราจะทำคำศัพท์ ตรงนี้นะคะ เราจะให้มีแต่ส้มอย่างเดียวนะ คัดลอกแบบนี้มาแล้วนะคะ เราจะได้ตัวความเคลื่อนไหวหรือเอฟเฟกต์ติดมาด้วยนะคะ เราไม่ต้องปรับแล้วนะคะ ลองเล่นดูก็ได้ นะคะจากนั้นทำสำเนาหน้าถัดไปเลยค่ะทำสำเนาเพิ่มมา1หน้า เพื่อที่เราจะทำคำศัพท์นะคะ ทำคำศัพท์ orange เนาะไปที่ orange นี้เลยนะคะ แล้วเราก็ไป copy นะคะ เราไม่ต้องพิมพ์แล้วเนาะ เราทำไว้แล้วเราก็ไป copy ตัวพื้น แล้วก็ตัวคำศัพท์คำว่า orange เนี่ยนะคะเอาไปวางหน้าที่เรา copy ไปวางเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ คลิกมาที่หน้านี้นะ แล้วก็วางนะคะ ได้พื้นมาแล้ว เดี๋ยวเราไป copy ตัวคำว่า orange มาด้วยนะคะ ไปที่หน้าเดิมนะคะเอาอันนี้ลืมไปเราต้องใส่ตัวเอฟเฟกก่อนเนาะ ใส่เอฟเฟกเข้าไปก่อนเพื่อที่จะให้ลำดับเวลาการขึ้นเอฟเฟกมันจะขึ้นเป็นอันดับแรกเนาะแล้วคำศัพท์จะตามมาจากนั้นไปที่ orange ค่ะ ไป copy มานะคะ คัดลอกแบบนี้นะคะ เราเอาไปวางนะคะ ตรงหน้าที่เราเลือกไว้ตรงนี้ จากนั้นปรับระยะเวลาค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ไปทำสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะ เราจะทำคำศัพท์ตัวถัดไปนะคะ ก็คือคำว่า Apple อันนี้ก็เหมือนกันเราทำแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ไป Copy เลยค่ะ ตัวนี้มานะคะแบบนี้ แล้วเราก็ Copy พื้นหลังก่อนเนาะไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะคัดลอก แล้วเราก็ดึงไปวางได้เลยแบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการคัดลอกตัวที่2นะคะ แบบนี้นะคะ Copy มา1อัน มาได้มาแล้วเราก็ลากลงไปวางหน้าที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการ Copy เราจะไปคัดลอกแล้วมาคลิกที่หน้าแล้วก็คลิกวางก็ได้ หรือเราจะไป Copy ไว้นะคะ คัดลอกไว้แล้วเราก็ลากมาวางเลยก็ได้นะคะ จากนั้นทำสำเนาเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะ เราจะทำคำศัพท์คำที่ 3 คือ grape นี้นะ ก็ไปเหมือนเดิมค่ะ Copy แล้วก็ลากลงไปวางเลยนะคะ ไปที่หน้าศัพท์ที่เราต้องการ Copy นะคะ Copy มาแบบนี้ แล้วเราก็ลากลงไปวางได้เลยนะคะ แบบนี้ลองเล่นดูค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปคัดลอกหน้านี้ที่เราทำตรวจคำตอบเนาะทำสำเนาเพิ่มมาหนึ่งหน้าก่อนนะคะ ได้แล้วเราก็ไป Copy เครื่องหมายถูกมาค่ะ เราก็ลากลงไปวางเลย ง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้หน้าที่เราทำการ Copy มาแล้ว เลือกที่ให้ถูกเนาะแล้วก็มาทดลองเล่นดูนะคะ ตรงไหนที่ไม่ได้ก็ปรับแต่งนะคะ จากนั้นคำว่าองุ่นเนาะตัวคำศัพท์องุ่นแล้วก็แตงโมทำเหมือนกันเลยค่ะทำเหมือนตัวแอปเปิลแล้วก็ตัวส้มนะคะ ที่เราทำการคัดลอกแล้วก็วางทำสำเนาเพิ่มมาแบบนั้นได้เลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจบกันที่การทำวิดีโอการทำเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวเราตามกันไปที่การพากย์ให้ AI พากย์เสียงโดยใช้บอทน้อยไว้นะคะ ตามไปดูกันเลยนะคะ คลิปถัดไปเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะ